ยินดีต้อนรับสู่ช่องของเรา Inner Journey เสียงบรรยายสู่การค้นพบตัวเอง รวมบทความน่าสนใจเกี่ยวกับการพัฒนาจิตใจไร้ขีดจำกัดในรูปแบบเสียง การตื่นรู้จากภายใน เติมพลังให้จิตใจได้ในทุกวัน หากท่านชื่นชอบ โปรดกดติดตามและไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ วันนี้ Inner Journey เจอบทความน่าสนใจเรื่อง Resetting เขียนไว้โดยคุณ Jeremy Godwin เลยนำมาแชร์กันค่ะ การรีเซ็ตตัวเอง เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่น่าตื่นเต้น คำที่มีคำว่ารีทั้งหลายมักจะบอกถึงความสามารถของเราที่จะรับการเปลี่ยนแปลงได้ เมื่อเราไม่ต่อต้านมัน เพราะชีวิตก็คือการเปลี่ยนแปลงนั่นเอง ถ้ามีอะไรที่ทำให้เรารู้สึกไม่ดี ไม่ต้องฝืนมัน ถ้าไม่ทำร้ายคนอื่นก็ทำตามสิ่งที่รู้สึกว่าใช่กับตัวเองได้เลย ใน อี พี นี้ เราจะพูดถึง สี่ ขั้นตอนหลักในการรีเซ็ตตัวเอง การพิจารณาใหม่หรือ reflect โฟกัสใหม่ refocus และทบทวน review และถ้าจำเป็นก็มีขั้นตอนเพิ่มเติมคือการปรับแต่งหรือ refine เพื่อให้ทุกอย่างลงตัวที่สุด ขั้นตอนที่ หนึ่ง พิจารณาใหม่หรือ reflect ลองหยุดคิดดูให้ลึกซึ้งว่าตอนนี้ชีวิตของคุณเป็นยังไงบ้าง มีอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกไม่แฮปปี้บ้าง เหตุการณ์อะไรที่เกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ ที่สำคัญที่สุดคือคุณมีส่วนอะไรในเรื่องนี้บ้าง คุณควบคุมอะไรได้บ้าง เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงคนอื่นได้ แต่เราสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ คิดให้ละเอียดถึงตัวเลือกที่มี และตัดสินใจว่าจะทำอะไรบ้าง ขั้นตอนที่สอง Reset จริงๆ แล้วขั้นตอนนี้คือการลงมือทำ แน่นอนว่ามันไม่ง่าย และอาจจะต้องใช้เวลาหรือความพยายามเยอะ แต่ถ้าอยากให้ชีวิตเปลี่ยน เราก็ต้องเริ่มต้น อยากให้เจ้านายหยุดพูดกับคุณเหมือนกับคุณเป็นอะไรที่ไม่สำคัญ จัดประชุมและแก้ไขปัญหานั้น หรือถ้าคิดว่าไม่สามารถคุยกับเขาได้ หรือคิดว่าไม่มีประโยชน์ก็อาจจะต้องเริ่มมองหางานใหม่ อยากทำงานในสายงานใหม่ แต่ไม่มีความรู้หรือประสบการณ์ ลงคอร์สออนไลน์เล็กๆ เพื่อดูว่ามันเหมาะกับคุณไหม เพราะถ้าอยากให้ชีวิตเปลี่ยน เราต้องลงมือทำ ขั้นตอนที่ สาม โฟกัสใหม่ หรือ Refocus เมื่อคุณได้ทำการรีเซ็ตแล้ว สิ่งสำคัญคือการมองไปข้างหน้า อย่าไปคิดถึงอดีตมากเกินไป ทิ้งมันไปแล้วมุ่งมั่นกับเส้นทางใหม่ที่จะพาคุณไปยังที่ที่ดีกว่าเดิม ขั้นตอนที่ สี่ ทบทวนหรือ Review หลังจากที่เปลี่ยนแปลงบางอย่างไปแล้ว การทบทวนผลลัพธ์เป็นเรื่องสำคัญ พูดง่ายๆ ก็คือการกลับไปดูว่าผลลัพธ์เป็นยังไงบ้าง ทำได้ดีหรือมีอะไรที่น่าจะทำให้ดีกว่านี้ ไม่ใช่การนั่งเสียดายผิดพลาด แต่เป็นการเรียนรู้จากสิ่งที่ทำไปแล้ว เพื่อปรับปรุงให้ดียิ่งขึ้น หากมีขั้นตอนที่ต้องการปรับปรุง เรามีการปรับแต่งหรือ Refine เพื่อให้ทุกอย่างลงตัว คำแนะนำ สาม ข้อหลักในการรีเซ็ตตัวเอง คิดให้ชัดเจนว่าทำไมคุณถึงต้องการรีเซ็ต การเปลี่ยนแปลงไม่ควรทำเพราะคุณเบื่อ หรือรู้สึกไม่พอใจแค่ชั่วคราว แต่ควรคิดให้ดีว่าทำไมถึงอยากเปลี่ยน และพิจารณาทางเลือกอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจ อย่าทำการตัดสินใจอย่างรีบร้อน การคิดให้ดีก่อนทำอะไรสักอย่างเป็นสิ่งสำคัญ ถึงแม้จะดูเหมือนการตัดสินใจรวดเร็ว แต่ถ้ามันผ่านการคิดมาอย่างรอบคอบแล้ว ก็จะมั่นใจได้มากขึ้น ให้เวลากับตัวเอง การเปลี่ยนแปลงมันไม่ง่าย และคุณอาจจะรู้สึกเศร้าหรือสับสนบ้างในช่วงแรก อย่ากดดันตัวเองเกินไป ให้เวลาตัวเองได้ปรับตัวและรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง สุดท้ายนี้ ขอปิดท้ายด้วยคำคมที่น่าคิด เราต้องเปลี่ยนแปลง เริ่มใหม่ และฟื้นฟูตัวเองอยู่เสมอ มิฉะนั้นเราจะกลายเป็นคนที่แข็งกระด้าง We must always change, renew, rejuvenate ourselves, otherwise we harden กล่าวโดย Johann Wolfgang von Goethe หากคุณพร้อมแล้ว ลุยเลย ชีวิตคือการเดินทาง และการรีเซ็ตตัวเองนั้นก็เป็นการเดินทางที่ทำให้เราเติบโตไปอย่างต่อเนื่อง หากท่านชื่นชอบ โปรดกดติดตามและไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ แล้วพบกับเรา Inner Journey เสียงบรรยายสู่การค้นพบตัวเองใหม่ ใน อี พี หน้า สวัสดีค่ะ